ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง jumnong farm นะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับ ที่ถูกวิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเลยนะครับว่าผมมีวิธีตัดแต่งอย่างไรนะครับ ครับก่อนอื่นผมขอพาท่านผู้ชมมาดูไม้สักต้นนี้ก่อนนะครับ ไม้สักต้นนี้ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันมีกิ่งแขนงแตกออกไปด้านข้างสองข้างนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้นะครับ มันจะทำให้ไม้สักต้นนี้นะครับ มีทรงพุ่มที่ไม่สวย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ อาหารที่มันส่งไปเลี้ยงลำต้นนะครับ แทนที่ว่ามันจะส่งไปเลี้ยงลำต้นได้เต็มที่นะครับทำให้ลำต้นมันเติบโตแล้วก็เติบใหญ่นะครับ แต่มันต้องส่งไปเลี้ยงกิ่งแขนงทั้งสองข้างด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้ลำต้นของไม้สักต้นนี้นะครับ มันจะโตช้านะครับ เราต้องตัดทิ้งนะครับท่านผู้ชม วิธีการตัดต้นไม้ที่ถูกวิธีนะครับ ท่านผู้ชมต้องตัดจากล่างขึ้นบนก่อนนะครับ พอเราตัดไปแล้วนะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเราสมควรจะหยุดตัดเวลาไหนนะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ พอเราตัดไปสักประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ น้ำหนักของกิ่งไม้ตรงนี้นะครับ มันจะกดลงไปข้างล่าง แล้วมันก็จะไปเบียดตัวเลื่อยนะครับ จะทำให้เราตัดได้ลำบากนะครับ พอท่านผู้ชมรู้สึกแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมหยุดได้เลยนะครับ เราถอนเลื่อยออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมตัดจากข้างบนลงไปข้างล่างนะครับ ครับจะเห็นได้ว่าเราตัดต้นไม้ด้วยวิธีนี้นะครับ จะทำให้รอยแผลที่เราตัดนะครับ มันจะเรียบเสมอกันสวยงามนะครับ ท่านผู้ชมไม่มีรอยฉีกของต้นไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต้นไม้แบบผิดวิธีให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าผลมันจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับถ้าเราตัดต้นไม้ผิดวิธีนะครับผลมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับต้นไม้สักต้นนี้นะครับ ผมตัดสาธิตให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับ ผมเลย ตัดห่างมาจากลำต้นพอสมควรนะครับ แต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าท่านผู้ชมใช้วิธีนี้นะครับตัดโดยวิธีนี้ คือตัดชิดลำต้นตรงนี้นะครับ ตัวแผลตัวนี้นะครับ มันจะฉีก เข้ามาถึงลำต้นข้างในนี่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอจบ สั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเห็นว่าคลิปของผมนั้น มีประโยชน์นะครับ อยากจะช่วยขยายความก็ กรุณาช่วยกันกดแชร์ให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบการทำการเกษตร ได้รับชมด้วยนะครับ หรือท่านใด ไม่อยากพลาดคลิป ที่ผมอัพลงช่อง YouTube เรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับ คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ